กับรายการพัดพัด Channel หรือว่า Path Napath นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพัดเปิดไมค์แล้ว พบกับรายการพัดพัด Channel หรือว่า Path Napath นะคะ แนะนำตัวอีกหนึ่งท่านที่มาอยู่ในคลิปของเราก็คือพี่ต้อมนั่นเอง แนะนำตัวหน่อยค่ะ
คือ ไม่รู้
นี่ไง โอเค ไม่เป็นไรอาจจะเขินๆนิดนึง แต่ว่าอันนี้จริงๆเป็น EP ที่2เนาะ วันนี้ค่ะ พิเศษมากๆ คือว่าเราจะไปเอกมัยกัน อยากรู้ละสิว่าไปทำอะไร <laughs> วันนี้นะคะเราจะไปเล่น Bowling กัน โดยสมาชิกที่จะไปเล่น Bowling นะคะ เดี๋ยวแผนกล้องแป๊บหนึ่งนะ หลายคนมากเลย อันนี้อีกท่านหนึ่งนะคะ พี่นุ่นนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่นุ่น
สวัสดีค่ะ นุ่นนะคะจาก STM ค่ะ
ต้องขอขอบคุณ The Digital SCM นะคะ ที่สนับสนุนไมค์ดีๆ แบบนี้ Blingo ให้เรานะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยเลยค่ะ
เซฟครับผม
นี่ ก็กำลังจะเดินไปขึ้น BTS นะคะ หลังจากนี้ก็จะถ่ายภาพ insert การเดินทางแล้วก็ ถ้าสมมติถึงแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายอีกทีนะ มาแล้ว แผ่นกล้อง ไม่เห็นอะไรเลยอะพี่นุ่น เห็นแต่ความสวยของเราอะ
โอ้ สวยเวอร์
ทำไงดี
สวยเวอร์เวอร์
จะได้ไม่ต้องเบลอหน้าคนอื่น เพราะว่ามีแต่เรา มาถึงแล้วนะคะ เราจะไป Major Cineplex เราต้องไปชั้น 9เหรอ อันนี้คือเราต้องไปชั้น9เหรอ หรือว่ายังไง โอเค เราต้องไปชั้นไหนอะ ทำไมเราเริ่มมี activity อะไร ดึงดังดึงดังดึงดังขึ้นมา ตอนนี้เราหลงนะคะ หลงเข้ามาอยู่ในหัวใจเราเอง
โอเคเลย
ทำไมทุกคนไม่ค่อยเห็นด้วยกับพัด ไม่เป็นไรไม่น่าจะเข้าไมค์หรอก
เจอแล้วคนที่ทำวีรกรรม
พี่ว่าเข้านะ
เข้าเหรอ เพราะว่าไมค์มันดี
เนาะ ถูก
หลบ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 มีคนเข้า ต่อกันที่
ฮ่า เรามาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เล่นเนื่องจากว่า เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย โดนจองไว้ หมดแล้ว <laughs> เราไม่ได้โทร เอ้ย เราโทรมาถาม แต่ว่า น่าจะโทรไม่ได้ติดนะคะ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนแพลนเป็นการที่ทานอาหารร่วมกัน แทนนะคะ โดยร้านอาหารที่เราจะเข้าวันนี้ก็คือ Sizzler นะคะ เราเข้ามาในร้านกันแล้วนะคะ อีกรอบ คัด เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่ทุกคนกำลัง จะสั่งอาหาร ที่เรามาเป็นวันพุธนะคะ ที่ Sizzler มีโปรโมชั่นวันพุธด้วย ก็ ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะ สิ่งที่พัชจะทานนะคะ ก็จะเป็นบาร์บีคิว pork Boston ถ้าสมมติอยู่ในโปรวันพุธเนี่ย ก็คือจะราคาถูกลงแล้วก็ได้รับคะแนนสะสมด้วย แล้วก็จะได้สลัดบาร์นะคะ
น้องสั่งอะไร
สั่งอันนี้เพื่อจะได้สลัดบาร์และจะสั่งน้ำเพิ่ม
แนะนำตัวค่ะ อันนี้อยู่กับพี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์เอ้ยช่วยด้วย
คนสวย
ช่วยด้วย
เอาอันไหนดี
ช่วยด้วย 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 พี่พิมพ์นะคะ
พี่พิมคนสวย
ใช่ สวยอยู่เลย นี่ ทานเสร็จแล้วนะคะ แผ่นกล้องไม่ เป็นไรยังไงก็สวย เอ้ยอยากได้ลูกอม ขอหน่อย เอาเข้ากล้อง
ครบครบ
สวัสดีค่ะ เราจะมาถ่ายรูปปีกกัน ถ่ายให้หน่อย เอ้ย อันนี้ต้องเป็นกล้องหน้า ระวังนะ สลับกัน ไปยืนเลย
ว้าว
พี่พิมพ์เร็วๆ
จะซื้อเหล้าอ่ะ
พี่พิมพ์เร็วๆ
จะซื้อ
พี่พิมพ์อยู่ตรงกลางไหม
เฮ้ยยังทันไม่ใช่หรอ
เออดุกดิกดุกดิกด้วย
พี่เป็นไอเนี่ย อ๋อต้องกดเหรอ
ไม่
ไม่หนูเป็นวิดีโอ
คลิปวิดีโอ
พี่เป็นไอ้นี่แน่เลย เป็น
เป็นพนักงานดีเอ็มสาวอยู่เลย
เข้ามาเดินเข้ามาปิดกล้องเลยแบบปุ๊บไปแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปิดเราไม่ปิด
นี่เราอยู่ด้วยกัน หันไป เห็นปะ
จะจำไว้จะจำไว้
ได้เลย ประเด็นคือว่าถ้าสมมุติมันปิดนะมันจะฮามากเลย
ไม่ปิดโทรมาแล้วเมื่อกี้
อ๋อโทรมาแล้วเมื่อกี้
บอกว่าว่างค่ะเขาบอกว่าว่าง
ประเด็นคือแบบโล่งมากๆ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราเดินทางจากเอกมัยที่หลังจากทาน Sizzler แล้วนะคะ มาพารากอนเพื่อที่จะมาเล่น Bowling เราจะมาเล่น Bowling กันตอนนี้ แนะนำตัวก่อน <laughs> เราเหลือกัน4คน เราลองไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า แต่ก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศนิดๆหน่อยๆมาให้นะคะ
ถ่ายได้สิเพราะเคยถ่ายลงก็ไม่ได้ว่าอะไร
แน่ใจโอเคงั้นก็
ถ่ายได้ใช่ถ่ายได้
เดี๋ยวรอดูภาพเลย ว่าเราจะเล่นสกอร์กันแบบไหน แล้วก็ได้คะแนนกันเท่าไหร่ ดูว่าเราจะแบ่งทีมกันยังไงนะคะ ก็ รอชมนะ ไปกันกำลังจะเดินเข้าไปแล้ว กลับมาแล้ว อันนี้นะคะ เล่นเสร็จแล้วเราก็ไปขอคะแนนจากพี่เขาที่เรียกว่าอะไรเคาน์เตอร์ข้างหน้า แล้วก็ได้มาแล้ว เย่เรามี2ใบอ่ะอีกโชว์อีกอันนึงค่ะ นี่ จื๊บเดี๋ยวถ่ายแปะไว้ให้ ติ้ง เป็นภาพนิ่งนะ <laughs> ถือว่าทำคะแนนไปได้ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะ
ไม่หรอกมันอาจจะด้วยสถานที่แล้วก็ไอ้เครื่องเล่นมีปัญหามาก
อ๋อใช่ใช่แต่ว่ามีติดขัดนิดหน่อยก็คือเครื่องเล่นมีปัญหาแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าจัดการได้รวดเร็วนิดนึงก็รวดเร็วแหละ
เออพี่เขาก็ดูแลดี
ก็ไม่ได้แบบใช่พี่เขาดูแลดีมากๆก็ ได้ยินใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้แบบเอาไมค์ห่างปาก โอเคนะคะก็แค่นี้แหละ รอ น้องๆเข้าห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นได้ใบมาแล้วเนาะ ก็สนุก อยากมาเล่นอีกมาเร็วแล้วหนู
เดี๋ยวแล้วเริ่มอาการออกแล้ว
<laughs> เป็นไงคะเป็นไง
เริ่มตึงแล้ว
ครับ
เป็นไงคะ
นี่ว่าของผมมันไหนไม่ใช่นี่
อันนี้ไม่อันนี้เขายื่นไม้ให้เธอ
นี่ดูด้วยดูด้วย นะ
ไม่เดี๋ยวพี่ต้อมเขาจะไปแปะให้ปิ้ง
อ๋อแปะหน้าประตูทางเข้าออฟฟิศเราอะนะ
เออ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
แล้วก็นัดทีมอื่นมาแข่งต่อ
เออ
ชิงเงินรางวัล1,000
ลด
บาทแล้วกัน
ได้เลยก็เดี๋ยวกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้ จะมีอีกแล้วกันนะคะ
ไว้โอกาสคราวหน้า
กิจกรรมที่หาทำกันแบบนี้
<laughs> หาทำ ช่วงหาทำ
บัตรมันเท่าไหร่ เอ็ม
วะ
แต่มัน
นิว
วะ
ถึง BTS เลยเหรออ๋อเป็น
BTS ลิงก์ไงเอ็ม
วะ
BTS
ใครตกใคร
Hey, it's me.
ไงต้องพูดอะไรไหมก็วันนี้นะคะ เรียบร้อยไปแล้ว ก็สนุกมากๆ หวังว่าเราจะมี EP 3 4 5 6 7 8 9 ไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็จะทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ไปเรื่อยๆ แล้วจะหาแบบคอนเทนต์อื่นๆตามมาด้วยนะคะ จะได้ไม่ซ้ำแล้วก็จะได้ไม่เบื่อกันนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ